คุณอุบลคะเราจะเด็ดส่วนไหนยังไงคะเราเลือกเด็ดยังไงเอ่ย
อ๋อที่เขาเป็นยอดอ่อนนะคะยอดอ่อนที่แตกออกมานี่เราสามารถเก็บได้เลย
อ๋อที่สีเขียวอ่อนที่อ่อนๆนะคะเราเด็ดได้เลยใช่ไหมคะเด็ดได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เด็ดได้เลยค่ะ โอเค
ค่ะนะคะนี่เป็นยอดอ่อนที่เราจะเก็บสำหรับ ขายแล้วนะคะแล้วเวลาที่เราจะเก็บนี่คือช่วงไหนคะ
ตั้งแต่เช้าๆก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะ
เพื่อที่ว่ายอดอ่อนจะได้ยังคงความสด
สด ใช่
อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วอีกอย่างเหมาะสำหรับสุภาพสตรีสาวสวยที่ไม่ต้องตากแดดด้วย <chuckles>
อ๋อค่ะนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะยอดอ่อนนะคะผักหวานนะคะ
ครับผมวันนี้เราก็มีแขกพิเศษอีกหนึ่งท่านครับเป็นผู้บริหารของวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูครับท่านผู้อำนวยการครับท่านสายศิลป์สายยืนครับท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ครับท่านผอ.ครับท่านผอ.เดินชมสวนแล้วเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยท่านผอ.มีวิสัยทัศน์ที่วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูของเราที่จะมาเชื่อมต่อกับแหล่งเรียนรู้ที่นี่สวน
บ้านสวนน้องปิ่นมะปราง
บ้านสวน น้องปริมมะปางยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับ ก็สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ บ้านสวนปริมมะปางโดยคุณบัณฑิตและคุณบนเนี่ยเป็นสถานที่แหล่งเรียนรู้ที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะวิทยาลัยชุมชนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องก็คือสนับสนุนให้ แหล่งเรียนรู้ ของคุณบนกับคุณบัณฑิตเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนให้ได้ โดยเฉพาะการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้จากการปลูกผักหวานป่า กระบวนการเทคนิคการปลูกผักหวานป่านี้เนี่ยคุณบนกับคุณบัณฑิตเนี่ยพัฒนาต่อยอดจาก ล้มลุกคลุกคลานจนประสบผลสำเร็จ วิทยาลัยชุมชนก็จะมาสนับสนุนเรื่องการจัดแพคเกจจิ้งการส่งการตลาด นะครับ โดยเฉพาะการส่งตรวจคุณสมบัติทางสารอาหารว่า ผักหวานป่าเนี่ยเวลาเราไปทำชาผักหวานซึ่งเป็น จุดเด่นของที่นี่ ทำยังไงมีประโยชน์มีสารอาหารอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาชุมชนเข้ามาเรียนรู้ที่สวนแห่งนี้เนี่ยสามารถนำไปพัฒนาไปต่อยอดได้นะครับ โดยเฉพาะองค์ความรู้เรื่องการปลูกผักหวานป่า นะครับ ที่นี่มีทั้งแหล่งพันธุ์นะครับ และเทคนิควิธีการปลูก สามารถนำไปขยายต่อกับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็สามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วย โดยเฉพาะวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูนะครับ จะ อาศัยสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นศูนย์แหล่งการเรียนรู้ของชุมชนในเรื่องการผลิตผักหวานป่า และยังจะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาต่อยอดในเรื่องการจัดแพคเกจจิ้งที่สวยงาม สามารถเปิดตลาดออกไปได้ทั่วโลกนะครับ ก็จะมีการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆให้ เช่น หลักสูตรการแพคเกจจิ้งชาผักหวานป่า หรือแม้แต่กระทั่งหลักสูตร การบริหารจัดการการค้าขายออนไลน์ เพราะว่าจะเป็นสินค้าเป็นชาถ้ามีคุณสมบัติจริงๆนะครับ ตอนนี้มีความหอมละ มีความหวานแล้วดื่มแล้วสดชื่น แต่ถ้ามีสารอาหารประกอบ ซึ่งวิทยาลัยชุมชนก็จะส่งตรวจให้นะครับ ถ้ามีองค์ประกอบต่อสารต่อต้านอนุมูลอิสระสารกาบ้าอย่างนี้ก็สามารถที่จะต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ และลดรายจ่ายให้กับชุมชนของเราได้ด้วยครับ
อันนี้สุดยอดมากเลยครับนี่เป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะครับที่มุมมองว่าชุมชนอยากมีส่วน จะมีส่วนร่วมกับที่นี่ได้อย่างไรแล้วก็ที่นี้องค์ความรู้ที่นี่เยอะมากครับ เท่าที่ผมคุยตอนเช้านี่ไม่ใช่แค่เรื่องผักหวานแล้วครับผอครับการจัดการน้ำการจัดการดินแม้แต่การขั้นด้านหลังเราครับข้าวไรเบอรี่ครับแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับที่เข้ามา ให้ความสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกผักหวานครับ ขอแนะนำท่านผอ.สำนักวิชาการครับท่านอาจารย์เวลุการขานวงครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ อันนี้พี่ไผ่นะครับพี่ไผ่จะสนใจเรื่องของการปลูก ผักหวานมากนะพี่ไผ่สนใจเรื่องอะไรบ้างครับ
เดินเข้ามาค่ะประทับใจเขียวไปทั้งสวนเลยแต่ว่าก็แอบมองสังเกตอยู่ว่า
ครับ
ผักหวานของเราเนี่ยต้นโต
ครับ
แล้วก็จะมีต้นไม้ต้นมะขามเทศแซมอยู่เป็นระยะระยะ
ครับ
ทำไมต้องปลูกคู่กันคะ
อ่า
มีอะไรแบบเคล็ดลับอะไรที่จะแนะนำบ้าง
ครับโดยถ้าเรารู้ธรรมชาติของเขาผักหวานป่าเขาจะไม่ชอบโดดเดี่ยว
อืม
เขาชอบมีคู่
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงนะครับทีนี้ พืชพี่เลี้ยงที่เรา ศึกษานะครับก็จะมาจบอยู่ที่ มะขามเทศ จริงๆมีพืชตระกูลถั่ว หลายหลายตัวอยู่ที่สามารถปลูกคู่กับผักหวานได้แต่เราเลือก มะขามเทศเพราะว่าเขามีคุณสมบัติที่หลากหลาย ทางด้านชีวภาพก็คือเขาเป็นพืชที่เกื้อกูลผักหวานได้ดีมาก
ค่ะ
แล้วมะขามเทศมันก็จะให้ผลผลิตในหลายๆรูปแบบ ฝัก ก็สามารถจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่าง
อืมอืม
กิโลละ100 บาท กิ่งที่เราแต่งในฤดูที่เราจะ ให้ผักหวานเนี่ยนะครับเขาได้รับแสงได้เพื่อปรุงอาหารเนี่ยเราจะแต่งกิ่งเราก็จะเอาไปทำถ่าน
อืม
ครับไปทำถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ใบเขาก็จะเป็น ปุ๋ยพืชสดที่ย่อยสลายง่ายแล้วก็มีไนโตรเจนสูง
อืม
ครับอันนี้คือเป็นคุณสมบัติที่เยี่ยมที่เราเลือกว่า1มะขามเทศแต่ว่าให้ประโยชน์มหาศาล ครับ
อืม
ค่ะแล้วเราต้องมีวิธีการปลูกไหมคะว่าเราต้องปลูกมะขามเทศห่างกันสักกี่เมตรแล้วก็แซมด้วยผักหวานกี่เมตรห่างกันอย่างละแต่ละต้นนะคะ
ครับถ้าเราวางแผนวางระบบว่า พื้นที่เราเป็นลักษณะแปลงหรือว่าเป็นลักษณะคันนาเราก็จะเว้นระยะ นะครับเว้นระยะก็ประมาณ4 เมตร โดยใช้ผักหวานคู่กับมะขามเทศ
อืม
ครับหรือถ้าเราจะต้องการผลผลิตในปีแรกที่ไปพร้อมๆกันเลยก็คือปลูกคู่กันเลยมะขามเทศ1ต้นผักหวาน ด้านข้าง2เป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่จับเป็นชุดเป็นชุดไปอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้การเจริญเติบโตที่เร็วขึ้น
ค่ะ
แล้วพอระยะปีที่2ที่3เราสามารถจัดการมะขามเทศที่เขาระยะที่ถี่ๆเนี่ยเราสามารถตัดแต่งออก
อืม
แต่ต้นที่อยู่ในระยะที่รากเขาถึงกันเนี่ยเขายังดูแลได้
อืม
ก็ไม่เป็นไร
ค่ะจากที่เห็นนี่ที่แปลงนี่ประมาณ5เมตรได้ไหมคะ
ครับประมาณ 4-5 เมตร
4-5 เมตรแล้วก็มี
ครับ
ต้นนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผักหวานแซม
ต้นนี้อายุ4 ปีครับ4 ปีจะเข้าปีที่5
ปลูกขึ้นมาพร้อมกันเลย
ครับเราก็ปลูกแล้วเนี่ยฤดูฝนก็ประมาณสิงหากันยาครับเราปลูก เมื่อสิงหากันยาปลูกพร้อมๆกัน
สงสัย ค่ะผักหวานนี่เป็นต้นไม้ที่ต้องการแสงแดดหรือว่าลำไรหรือว่า
แสงลำไรครับ
แสงลำไรแปลว่าเราใช้ร่มเงาของมะขามเทศ
ใช่
ค่ะแล้วก็จำเป็นไหมคะที่ต้องปลูกใกล้น้ำมันต้องการน้ำมากน้อยแค่ไหนคะ
ต้องการน้ำไม่มากครับ ไม่มากก็ ระยะปลูกเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะให้น้ำประมาณวัน เว้นวันดูที่สภาพดินฟ้าอากาศด้วยถ้ามีความชื้นในดินอยู่ก็ไม่จำเป็น2 วัน 3 วันอาทิตย์หนึ่ง2 วันก็มีแล้วแต่ว่าสภาพอากาศที่ฝนฟ้า
ค่ะ
ครับ
เราสามารถปลูกเป็นสวนทั้งแปลงได้เลยหรือว่าเราจะแซมเป็นคะนาอย่างสวนนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อยู่ที่การบริหารจัดการพื้นที่ว่าเราจะ ต้องการแบบไหนถ้าเป็นแปลงก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เป็นแปลง
ก็ปลูกขึ้นมาคู่กัน
ก็แซมเป็นไม้ธรรมชาติไปด้วยแต่ว่าถ้าเราจะเอาผักหวานกับมะขามเทศก็คือก็จะเป็นระยะระยะ
แล้วระยะเวลาที่เราปลูกแล้วเราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ล่ะคะ
ปีที่2ครับ
ปีที่
ปีแรกเราจะสร้างการเจริญเติบโตเขาก่อน
ค่ะ
แล้วก็พอจะเข้าปีที่2ปุ๊บเราจะแต่งทรงพุ่ม
ค่ะ
ประมาณช่วงออกพรรษาแต่งทรงพุ่มปุ๊บประมาณช่วงธันวาปีใหม่เราก็เก็บยอดได้แล้ว
แล้วอายุนานไหมคะต้นผักหวาน
ต้นผักหวานตามที่ ทราบ นะครับก็ตราบเท่าอายุรุ่นปู่ย่าตายายก็ยัง
ก็ยังเก็บกินได้อยู่
เก็บกินได้ครับแต่เราต้องตัดแต่งเขาทำสาวทำอะไรเงี้ยครับ
ก็คือดูแล
ครับดูแล
เขาก็จะอยู่กับเรา
ครับ
ค่ะ
พี่ไผ่ครับท่านผอครับที่เห็นอย่างนี้เนี่ยวิธีการปลูกผักหวานนี่ยากมากนะครับ
ค่ะ
ยากมากในความรู้สึกผมนะครับแล้วที่ยากมากกว่านั้นคือนี่คือผักหวานป่าเนี่ยที่อยากรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการเพาะครับพี่บัณฑิตครับพี่บัณฑิตมีวิธีการเพาะยังไงที่นี่นี่เขาไม่ได้ใช้การตอนกิ่งนะครับเพาะจากเมล็ด
ครับ
เมล็ด
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าเรา คุณสมบัติของเขาก็คือรากเขาจะหาอาหารได้เก่งจากพี่เลี้ยงช่วยเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการ เพาะพันธุ์จากเมล็ด เพราะเขาจะแข็งแรงต้านทานต่อโรค นะครับก็เราจะเพาะเมล็ด ทุกต้นที่เราปลูกจะเพาะเมล็ดทั้งหมด นะครับเขาจะแข็งแรงแล้วก็ เขาก็จะหาอาหารได้เก่ง
ค่ะ
ครับ
นี่อยากถามอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ที่เป็น top secret จริงๆก็คือชาผักหวานใช้ส่วนไหนคุณบนถามอีกที
ใช้จากส่วนนี้ค่ะ
ใช้จากส่วนนี้
อ๋อ ใช้ส่วนไหนของยอดอ๋อค่ะก็คือลักษณะของ
ส่วนไหน
ยอดผักหวานนะคะก็คือเวลาที่เราเด็ดยอดเพื่อจำหน่ายนะคะก็คือเราจะเด็ดส่วนปลายที่ไม่แก่มาก
ครับ อ่า
ทีนี้ส่วนที่เหลือนะคะก็คือจะเป็นประมาณนี้ ก็คือ ไม่แก่มากไม่อ่อนมากค่ะก็จะใช้ใบประมาณนี้ที่เราจะไปใช้ทำชา ค่ะ
ถ้าเอายอดๆมาเลยได้ไหมครับ
อืม
ถามว่าได้ไหมได้ค่ะได้ดีด้วยแต่ว่าราคาแล้วก็มูลค่าของที่จะใช้ไปอะมันต้องเยอะ
อืม
ถามว่าได้ไหมได้ค่ะยิ่งหอมแล้วก็ได้รสหวานด้วยเขาจะหวานแล้วก็หอมแต่ว่าถ้าเราไปทำชา ถ้า มันต้องใช้ยอดเยอะมากค่ะ
อ๋อ
แล้วการที่ทำชาจำหน่ายแล้วคือตลาดบ้านเรานี่ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าการที่เราจำหน่ายยอดสดเนี่ยมันจะได้ราคา ดีกว่า
ต่อไปเนี่ยยอดสดต้องเป็นพรีเมียมเนาะ
ใช่
ต้องเป็นพรีเมียมเพราะว่าจะมีทั้งความหอมความหวานแต่ถ้ามีสารกาบ้ามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งวิทยาลัยชุมชนเราจะเข้าไปวิเคราะห์ให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นสินค้าพรีเมียมที่ชุมชนเราสามารถที่จะเติบโตได้ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค ทีนี้ครับผมสนใจเรื่องนี้ครับเรื่องการแปรรูปครับ
อืม
นะครับองค์ความรู้ที่นี่พิเศษมากเพราะผมได้ดูแล้วนะครับแต่ผมอยากให้พี่บนครับช่วยอธิบายเรื่องของการแปรรูปการทำชาผักหวาน นิดนึงครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับก่อนที่จะไปดูกันว่าวิธีการทำยังไง
ก็การ ค่ะคือเราก็จะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านคือ เหมือนว่าเป็น เป็นที่ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายอะค่ะก็คือเด็ดใบ แต่ว่าเราจะมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะคะสวนนี้น่ะก็คือการที่เราเก็บยอดผักหวานเห็นไหมคะตอนนี้ประมาณสัก8-9 โมงเช้า
ครับ
ยอดจะเหี่ยวเขาจะเหี่ยวเฉาเร็วมากยิ่งมาเจอความร้อนจากมือเราเนี่ยอุณหภูมิที่เราจับเขานี่เห็นไหมคะสังเกตมันจะเหี่ยวแ
อืม
อืม
ต่เราจะมีเทคนิคก็คือ เราจะเก็บตั้งแต่เช้าที่ยังไม่มีแสงแดด เชื่อไหมคะท่านผอเราจะตื่นกันตี
อืม
4ตี 5นะคะเพื่อจะมาเก็บโดนน้ำค้างโดนหมอกเมื่อเช้าหมอกสวยมากเขาจะสด
อืม
จะไม่มีอย่างนี้ค่ะ จะสดมากแล้วคือมันไม่ได้ปรุงแสงแล้วก็พอเราเด็ดส่วนที่เป็นยอดแล้วก็ แพ็กเกจไว้ให้ลูกค้ามารับนะคะแต่ว่าส่วนที่เหลือจากยอดเนี่ยมันก็จะเป็นใบประมาณ
ประมาณ 3-4ใบได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะเราก็จะเด็ดเขาออกแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดนะคะไปล้างน้ำทีนี้พอไปล้างน้ำนี่เราจะเอามีขั้นตอนก็คือเราก็จะเอาใบเข้ามาพันเหมือนคนแก่สมัยก่อนที่อะไรนะคะทำยาส
จะ ทำบุหูรี่ทำบุหรี่
บอะไรนะคะนั่นแหละเหมือนทั่วไปแต่ว่าใบเขาจะใหญ่เขาก็จะสวยมากแล้วก็มาพันค่ะเดี๋ยวจะมีวิธีการ
อืม
อ๋อ
ทำให้ท่านผอดูอีกทีหนึ่งพันแล้วก็จะใช้ เขียงกับมีดหั่นมือเป็นฝอย
อืม
ค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดด
อืม แดดหรือลม
แดดค่ะแดดจัดด้วยเพราะว่าเราจะให้เขา
อืม
เหมือนว่า ให้เขาได้แสงแล้วก็ความชื้นไล่ความชื้นในตัวใบเนี่ยออก
คลายน้ำออกให้หมด
ค่ะใช่คายน้ำออกให้หมด ค่ะก็พอเราไปตากแดดไว้ อยู่นี่จะ คือเราก็ลองนะคะก็คือเราลองมาหลายวิธีหลายขั้นตอนเริ่มจากตากแดดว่า
ทดลอง
เราตากแดดวันหนึ่งตากแดด2วันตากแดด3วัน ข้อแตกต่างมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนี่เราก็คือทดลองมาบ้าง
อืม
วิจัยชุมชนวิจัยชาว
แล้วค่ะใช่
ครับ
บ้าน
ด้วยตัวเองนะคะนั่นแหละทีนี้เราก็ไปจบอยู่ว่าน่าจะ3วันประมาณ3วันคือเขาจะแห้งสนิทคือสามารถเก็บที่เรา ตากแดดไว้ใส่ขวดแก้วขวดโหลไว้ได้นานเป็นปี
อืม
คือแต่เราจะยังไม่คั่วนะคะเพราะว่าการที่เราจะคั่วแล้วก็เพื่อแพ็คจำหน่ายเนี่ยเราจะคั่วให้แบบไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือวัน2วันคือลูกค้าต้องมารับเพราะว่าความหอมความสด
อืม
มันจะมีแต่ถ้าเราคั่วไว้นานเป็นปีเป็น2เดือน3เดือนเนี่ยกลิ่นเขาก็จะหายไป
คุณภาพจะลดลง
อืม
ใช่ค่ะคุณภาพจะลดลง
ค่ะแปลว่าผ่านการทดลองมากับตัว
อ๋อ
ก็
เอง
แสดงว่าตากแดดแล้วเรายังไม่คั่ว
<chuckles> ก็ระดับหนึ่ง ใช่จนกว่าจะมีออเดอร์
คือตากแดดนี้เอาไปชงชาไม่ได้
ได้ค่ะคือเมื่อ
แต่จะไม่หอมมาก
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ต้องผ่านการคั่วก่อน
ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อ
จะได้รสชาติความหอมความอร่อยเพิ่มขึ้น <chuckles>
ค่ะ บางที่เขาก็จะอบหรืออะไรก็แล้วแต่วิธีการแต่ของเราคั่วแล้วก็เราก็จะคั่วโดยหม้อดิน
แต่ของเราคั่ว อื
นี่ฮะนี่คือความพิเศษ
ม
ค่ะเราจะไม่ใช้
ของที่นี่ครับ
แต่เราต้องรักษาเอกลักษณ์นี้ไว้
กระทะหรืออะไรที่เหมือนคนอื่นเขาทำเราจะอิงแบบธรรมชาติภูมิปัญญาดั้งเดิมของ
ครับ ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่อะไรประมาณนี้
เราคงต้องมาฝังตัวอยู่ที่
น
<laughs> ค่ะ
อกจากเรื่องของการนอกจากเทคนิคเรื่องของการเก็บแล้วเห็นไหมครับเพราะว่าเราเก็บนี่แสงไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อันนี้คือเรื่องหนึ่งแล้วนะครับเรื่องของความสดทีเนี้ยการตากก็จบอยู่ที่3วันสุดท้ายคือเก็บยังไม่ได้คั่วนะครับอันนี้คือ pre-order ใช่ไหมครับ
ใช
อืม
เพราะว่า
่
พี่บนรู้อยู่แล้วว่า แบบนี้แหละคือหอมสุดต้องคั่วแล้วรีบส่งลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าก็จะได้ อะไรที่สดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
นั่นแหละครับทีนี้แหละครับผมอยากเห็นแล้วครับวิธีการทำครับพี่บนครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำดูแล้วไม่ยุ่งยากแต่คุณค่านี่สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีไหมครับ
ค่ะได้
โอเคครับเดี๋ยวตาม
ได้ครับ
ค่ะด้วยความ
ไปดูกันครับ
ได้ครับ
ยินดี
ไปเลยครับ